ก็อยากจะเชิญชวนวัยรุ่น ยุคใหม่นะคะ ก็ อยากจะบอกว่าอาชีพทำนาเนี่ยไม่ได้ยากอย่างที่คิด เราสามารถที่จะเริ่มต้นในการเรียนรู้ในช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์ของเราได้ เรียนรู้กับ ครูที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเราเนี่ยแหละค่ะ คือเป็นครูที่สามารถถ่ายทอด การเรื่องราวของการทำนาได้ให้เราได้โดยตรง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอีกแหล่งความรู้หนึ่งที่เราสามารถเข้าไปเรียนรู้ได้นั่นก็คือทางเว็บไซต์ชาวนาวันหยุดนะคะ เว็บไซต์นี้จะรวบรวมเกี่ยวกับวิธีการทำนาให้เราได้ เรียนรู้แล้วก็นำหลักการมาปฏิบัติ ตาม วิธีการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะ แล้วก็ในส่วนของ ทุกวันนี้ที่เนตรเข้ามาทำนาตรงนี้ อยากจะบอกว่าการทำนาตรงนี้ตอนนี้กับเมื่อก่อนเนี่ย ต่างกันมาก พื้นดินที่เคยเป็นโคลนตอนนี้ ก็คือสามารถที่จะเดินลงมาเดิน ได้โดยที่ คุณไม่ต้องเปื้อนโคลน แล้วก็ น้ำที่คุณคิดว่าคุณต้องสูบบ่อย เรามีวิธีการรักษาระดับน้ำ ข้าวไม่ได้เป็นโรคเหมือนเมื่อก่อนแล้ว เพราะว่าต้นข้าวแข็งแรงขึ้น แล้วก็ในส่วนของ ยา ฆ่าแมลงก็ไม่จำเป็นต้องใช้อีกต่อไป เพราะเรามีวิธีการที่จะควบคุมดูแลต้นข้าวของท่าน ในส่วนนี้ก็เลยอยากจะเชิญชวนทุกคนนะคะ การทำนา ปัจจุบัน ต่างกับเมื่อก่อน แล้วก็ การทำนา ปัจจุบันนี้ทำให้คุณมีสุขภาพที่แข็งแรง ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงกับโรคภัยเหมือนเมื่อก่อนแล้วค่ะ